สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็พบกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีสินค้ามารีวิวนะคะ คือ ตัวเดิมค่ะ ยาขาวชิโนบินะคะ ซองละห้าสิบเก้าบาทค่ะ กินแล้วขาวภายในเจ็ดวันนะคะ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วสองอาทิตย์นะคะ นะ วันนี้ก็อาจจะแต่งตัวจี๊ดหน่อยนะ ตัวนี้นะคะ มองเห็นกันไหม ขายดีมากนะคะ ตอนนี้มีแต่คนสั่งนะคะ ใครสนใจก็เปิดบิลได้นะ สามร้อยบาท ค่าเปิดบิลนะคะ อืม เป็นคู่แล้วกัน อันนี้นะคะ คือ อันนี้คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ชิโนบินะคะ วิตามินซีนะคะ กินตอนเช้านะคะ ก่อนอาหารนะ ตื่นเช้ามาก็ไปกินเลยนะคะ โอเค คำเตือน คำเตือนคือคนที่มีลูกนะคะ คนที่มีบุตรนะคะ หรือว่าสตรีที่ให้นมลูกนะคะ ไม่ควร รับประทานนะคะ วิธีการรับประทานนะคะ ทานวันละหนึ่งเม็ดนะคะ แล้วดื่มน้ำตามเยอะๆนะคะ ห้ามกินเกินวันละหนึ่งเม็ดนะ แต่ต้องกินต่อๆกันนะคะ ต่อกันประมาณสักหนึ่งเดือนแบบนี้ก็จะเห็นผล ผิวจะขาวสว่างนะคะ ใสวิ่งเลยจนใครๆต้องแบบ ถ้าไปโรงเรียนใช่ไหม เพื่อนก็จะบอก เฮ้ย แกไปทำอะไรมา ทำไมขาวจัง ก็บอกว่า ไปกินยาตัวเนี้ยมา คือแบบใช้ดีมากอะ เพื่อนก็จะทักแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คือแบบ พอมาอีกคนนึง มันก็ มีวันนึงเว้ย อันนี้ขอบ่น เล่าให้ฟังนะ สักแป๊บหนึ่ง มีวันนึงเราไปโรงเรียนใช่ปะ คราวนี้เพื่อนมันก็เดินมาบอกว่า เฮ้ย ไปทำอะไรมา ทำไมดำจัง เพราะว่าตอนนั้นคือแบบชอบเที่ยวมาก พอผ่านไปสักอาทิตย์นึง เราก็เริ่มแบบ เฮ้ย ทำไมตัวเองเริ่มดำจังวะ รู้สึกสนใจตัวเองขึ้นมานะคะ ก็เลยไปหา หาเพจเข้า YouTube อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะ ก็เลยแบบ มาเจอยาตัวนี้แหละ ก็รู้สึกชอบนะคะ ก็ลองใช้ดู รอบแรกก็ ใช้พวกขัดพวกอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ยาขาว คือแบบมันไม่ขาวเลยอะ่ะ อืม มันจะเห็นแบบยังไงอะ แค่แป๊บเดียวนะ ส่วนยาที่ทำให้ขาวนะคะ แค่ขัดขาววันเดียวอย่างเงี้ย วันต่อมาก็ดำละ แต่เนี้ยกินแล้วแบบขาวจริงนะบอกเลย คราวนี้ก็เลยไปเจอตัวนี้มา ก็เลยลองกิน พอกินไปได้สองอาทิตย์ไปโรงเรียน เฮ้ยแกไปทำอะไรมา อันนี้เพื่อนทักนะ ทำไมขาวจัง ก็บอกว่ากินยาตัวนี้แหละดีมากนะคะ เพื่อนก็เลยสั่งซื้อด้วยนะคะ ก็รู้สึก ภูมิใจมากนะคะ ก็ตัวนี้นะคะง่ายๆเลยค่ะ ในซองก็จะเป็นแบบ ในซองใช่ไหม เดี๋ยวเรามาเนี่ย เดี๋ยวเอามาให้ดู โอเคค่ะ ก็มาละ อันนี้คือเราก็กินนะ นี่เราตัดแบบนี้นะ เพราะว่ามันดึงยากมาก ซองมันแกะยากนะคะ เราก็เลยตัด มันจะเป็นเฉพาะซองนี้นะ สักครู่หนึ่ง นี่นะคะ ข้างในมันจะเป็น มันจะมีอันนี้มาให้ด้วยนะ เห็นไหมเอ่ย อือหือ sorry อันนี้เขียนมือเล่น อ่า นี่นะคะ อันนี้คือจะเป็นสารกันบูดนะคะ มันจะเป็นเม็ดนะคะ มันจะเขียนเตือนอยู่ว่าห้ามกินนะ ห้ามรับประทาน อ่า อันนี้เรากินไปสามเม็ดละ นี่ในซองก็จะเป็นเงี้ย มันก็จะมีแค่นี้นะคะ แล้วก็มีอันนี้ใส่มาให้ด้วย ในซองก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็มีแค่นี้แหละ แล้วก็ให้กินนะคะ กินทุกวันนะ กินแบบไม่ต้องแบบวันหนึ่งสองเม็ดนะคะ กินวันหนึ่งหนึ่งเม็ดพอเนาะ โอเคก็มีแค่นี้แหละค่ะ สนใจก็เดี๋ยวเราจะทิ้งข้อมูลติดต่อไว้ใต้คลิปนะ นี่ เบอร์โทรมี Facebook นะคะ แล้วก็มี ไอ ดี ไลน์ นะ สนใจก็ทักแชทมาได้นะคะ เปิดบิล สิบซอง สามร้อยบาทนะคะ อันนี้ขายซองละ ห้าสิบเก้าบาทนะ คิดยอดส่งด้วยนะคะ เดี๋ยวมีอะไรก็ทักแชทคุยเอานะคะ เดี๋ยวจะทิ้งข้อมูลติดต่อไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ ขอรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย